อ้าว สวัสดีเจ้า อันนี้ช่องเหน่ง ชาแนล วันนี้เฮาจะมาดูลุงเหน่งตากข้าว ตากข้าวไว้ตะวาแล้วเจ้า ตะวาฝนตก
สวัสดีครับ <laughs> วันนี้จะพามาดูตากข้าววันสุดท้ายละ ตากไว้ 2 วัน ตะวาได้แดดครึ่งวันเต็มที่แล้ว แล้วก็ตอนบ่ายมามืดฝนก็เลยคลุมผ้าไว้ คลุมผ้าไว้ เสียฝนตก โอ้ ฝนตกแล้วก็เลยต้องมาดูตอนเจ๊านี่ครับ เก็บได้ห้ากระสอบ เก็บตังบนได้ห้ากระสอบ แล้วตังลุ่มมันเปียะ ก็เลยเอาตากซ้ำมันครับ วันนี้ก็อู้เมืองนะครับ อนุรักษ์กำเมือง เนี่ย เป๋นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวพันธุ์
ข้าวเหนียวพันธุ์หยัง
กข 10 พันธุ์ กข 10 ครับ ครับ เม็ดงามครับ น้ำหนักดี แต่เฮายังบ่ได้เป่ากากแห้งออกเตื้อครับ ก็ข้าวประมาณ เนื้อที่ประมาณ 1 งานเนาะ 1 งานก็ได้ข้าวประมาณห้ากระสอบนี่ก็ โอ้ ถ้ากิ๋นก็สองคนนี่ก็เหลือเฟือครับ ก็ถ้าสีก็มีแจกครับ ไม่ขายแต่มีแจก บ้านเราไม่ขายแต่เรามีแจก <laughs> ไปดูที่เฮาตากไว้
ถ้ามีแจกนี่จะแจกคนละกี่กิโลลุงเหน่ง
อ๋อ ก็แจกอะ บ้านไหนครอบครัวใหญ่ก็สัก 5 กิโล บ้านไหนครอบครัวเล็กก็เอาข้าวใหม่ไปกิ๋น 2-3 กิโล ใผใค่ใส่ข้าวหลามก็ไปเซาะไม้ข้าวหลามเอาคนเดียวนะครับ อันนี้กูรูจากผู้อาวุโสตี้เปิ้นบอกคือว่า ถ้าเฮาตากข้าวเนี่ย เนี่ยครับ ลองดูตรงนี้ ถ้าเฮาตากข้าวตรงไหนตี้ข้าวมันหนา ตรงไหนตี้ข้าวมันหนา หนาเกินไปเนี่ย แล้วตังลุ่มมันจะเปียกเนาะ ตังลุ่มมันจะเปียกครับ แล้วเวลาเฮาไปสี มันจะเป๋นข้าว เม็ดข้าวแดงๆ ออกมานะครับ สาเหตุของก๋านตี้เฮาเอาข้าวไปสีแล้วมันจะมีเม็ดข้าวแดงๆ ปนมาก็คือว่าข้าวตี้มันบ่แห้ง ข้าวบ่แห้งตี้มันอยู่ตังลุ่ม ตังลุ่มนะครับ ง่ายๆ เลยก็ต้องได้มาหมั่นเกลี่ยครับ หมั่นเกลี่ย ถ้ามันได้แดดตรงไหนตี้มันหนาๆ เฮาก็ต้องเกลี่ย แล้วก็เฮาพลิกไปปิ้นไปปิ้นมาข้าวครับ หื้อมันแห้ง หื้อมันแห้งสนิทนะครับ ชาวนาเกษตรกร คนเฒ่าคนแก่เปิ้นก็จะฮู้เนาะครับ ส่วนเฮาเป๋นชาวนามือใหม่ เฮาก็เรียนรู้ เรียนรู้จากคนเฒ่าคนแก่แถวเนี้ยตี้เปิ้นสอนเนาะครับ เฮาก็ก่อยศึกษาไปครับ ก๋านเป๋นชาวนา ก๋านเป๋นเกษตรกรก็บ่ใจ้ว่าจะง่าย เอ้ย จะยาก บ่ใจ้จะยาก หรือบ่ใจ้จะง่ายนะครับ มันอยู่ตี้ใจ๋ตวยนะครับ ใจ๋ ถ้าใจ๋เฮาชอบ ใจ๋เฮาฮัก ต้องทำหื้อได้อย่างเงี้ยครับ บางคนนี่มาเจอแดดก็บ่สู้แล้วครับ หมวกของมันใส่ พอดีว่า บางทีเปิ้นก็ ชาวนาตั๋วจริง เกษตรกรตั๋วจริง เปิ้นจะใส่เสื้อแขนยาว ใส่หมวกเรียบร้อยนะ เฮามันเป๋นเกษตรกรมือใหม่ ชาวนามือใหม่ เฮาก็ พอดีว่า
เอาง่ายๆ สะดวก
พอดีเฮาอึดมาก่อน <laughs> เฮาเจอความลำบากมาก่อนนะ กับแดดกับฝนอี้เฮาก็สบายมากนะครับ อีกอย่างนึ่ง แดดประมาณนี้ แดดช่วงนี้ก็เป๋นแดดต้านโควิดนะครับ รับแดด เนี่ยครับ มันพริก เดี๋ยวถ้ามันแห้ง แห้งอีกสักหน่อยก็จะเก็บแล้วครับ เพราะว่าถ้าเฮาตากแห้งนักล้ำไปเนี่ย เวลาเฮาไปสี เวลาเฮาไปสีนี่ ข้าวมันจะหักครับ ข้าวมันจะหัก ข้าวมันจะกรอบ มันก็จะได้เป๋นข้าว เม็ดข้าวเนี่ย เม็ดข้าวหักครับ ก็ดูตุ๊วันนี้นะครับ ช่วงเจ๊าเนี่ยจะมีแดดอยู่ประมาณสักเกิ่งวันเนี่ย เดี๋ยวต๋อนบ่ายก็จะเป๋นฝนมาแล้วครับ ต๋อนนั้นพายุ เห็นพายุว่าพายุดีเปรสชันจะมาตังพม่า มาตังอ่าวเบงกอลอย่างเนี้ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ย ถ้าเฮาบ่เคลียร์มันเนี่ย มันจะจุ่มอยู่นี่ ตังลุ่มจะอบนะ แล้วเวลาเฮาไปสีมาข้าวเฮาจะแดงเนี่ย เป๋นหวานครับ แล้วก็ต้องมันมาเคลียร์ เนี่ยครับ ตรงไหนที่มันเป๋นโฮ่งโล่งลึกๆ สำหรับคลิปวิดีโอของยูทูบของเหน่งชาแนลนะครับ ก็จะมีแบบทั่วๆ ไปนะ ทั้งกิ๋น ทั้งแอ่ว ทั้งทำเกษตร ก็คละเคล้ากั๋นไปนะครับ เฮาจะบ่ฟิกซ์อันใดอันนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเฮาไปฟิกซ์คอนเทนต์เรื่องใดเรื่องนึ่งนะครับ มันจะต้องต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เนาะ มันก็เลยคิดว่าทำทุกอย่าง ถ่ายทุกอย่างที่มีที่เจอนะครับ ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ ซับสไครบ์ตวยนะครับ ท่านผู้ชมที่ชมแล้วก็คลิกตรงนิ้วโป้งนะครับ แล้วก็ใผตี้ยังบ่ได้ติดตามก็กดตรงกระดิ่งตวยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณจะนะครับผม ขอบคุณครับ สำหรับที่ติดตามผมแล้วก็หื้อกำลังใจมานะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ